สวัสดีครับผม มื้อนี้ลุงนพชวนมากินข้าวปุ้นครับ แต่ว่าบ่ได้กินกับข้าวดอกว่ากินกินจริงๆอ่ะกินนี่แหละข้าวปุ้น อันลุงนพบ่ได้บ่ได้ ถ่ายคลิปสองสามมื้อแล้วครับลุงนพไปธุระ ขอโทษขอโทษ เอฟ ซี นะครับเด้อ มื้อนี้ก็เลยมากินข้าวปุ้นให้มึง คลิปก็บ่ยาวหรอกครับคลิปสั้นๆพอได้ถ่ายพอได้ลงครับ มื้อนี้เซฟผมก็บ่อยู่ หนีเมียไปไหนบ่รู้ไปเซฟก็ดี เมียให้คักหลายหนีซ้ำไปเอาหลอดเลยเซฟผม เมียก็ให้เก่งเก่ง ดีๆซดเลือดก่อนครับซดเลือดก่อน หัวใจขาดเลือดซดก่อน อืม ขอท่า มาครับมากินน้ำกัน ครับผม ซดข้าวปุ้น เมื่อนี้ก็ฮ้อนฮ้อนฮ้อนอีหลีเมืองไทยเนี่ย อืม ครับ เสียกุบโยกินผู้เดียวนี่แหละ มันมากินผู้เดียวดอกกินกับเอซี่นี่แหละ นะครับมากับปุ่นแซ่บ
ไอติมมันไอไอติมมันทุเรียนไอติมมะพร้าวหอมกินกับเขาวแซ่บว่าหวานเย็น
เนี่ย คอไก่ครับ อืม น้ำยาคอไก่ เลือดไก่
โอ้
เอา มาไม่เซฟ จมหาอยู่นี่ไปไหนมา
เดี๋ยวเจ้าสิเขี่ยวเลยเอ้
ยัง
เจ้าสิคัดเอาเลย โอ้
เออยังไม่มาในบัตรเนี่ยเนาะ
ฮ้อนฮ้อนใจคัด
ไม่เอาน้ำลูกหัวก่อน
โอ้
โอ้ย
คืออากาศมันเป็นตัว
ปุ่นครับแซ่บแซ่บ อืม
โอ้
ยังยังมา
กี่ฝุ่นอันคุยกับผ้าไว้
อ่า
เงาช่ำมันต้นขี้เหล็กอีกตัว
โอเคโอเคโอเค
โอ้ เงินหาร้อยก็ได้ยากครับแต่ว่า
<laughs> ไว้
บ่ถือฤดูมันแฮ่
นี่ครับ
โอ้
นี่บกพริกพร้อมพริกลูกโดด
มันบ่ถือฤดูละก็บ่แม่นฤดูละเขาจังว่าเขาอยากซื้อ
ลูกโดดลูกโดดด้วยนึง
จังว่าเขาไปหาเขาสิไปซื้ออยู่สาขามนั่นแหม
อืม
ให้เขาไปซื้ออยู่สาขามซะกันแล้ว
อืม
นี่ยากครับบ่ดิ
โก้เผ็ด
โอ้ นั่นจะชอบ โอ้
โอ้ยเสือ
โอ้ตายตายตาย
นั่นนั่นนั่นเมื่อกี้นะ
หน่อยเย็นน้ำไอ้หนุ่มไปหน่อย โอ้ ค่อยถือขวดน้ำมากับมาถือมาเอาขวดมาเย็นน้ำไปแล้วนะ
โอ้ยมือเปื้อนเมีย
เออ ยังบ่ดูยังบ่ดูมาโหลด
เดี๋ยวหาถ้วยก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว กูแค่ข้าวปุ้นนี่ตายมานี่เองเนี่ย มึงมีความผิดด้วยกูบอกให้
เอากล้าเลยเนาะ
โอ้กูมันไกลนี่ไหม
สุด
อ่าโอ้ยแค่ข้าวปุ้นครับ
โอ้ อุ้ยประโยชน์ออกมากันนะร่มนี่
มาดิกู ว่าว่ากูมีประโยชน์เด้อ
แมน เออ
ให้
ครับผม
ก่อนจะเครื่องชั่วโมง
คลิปนี้ก็ ไว้สำนีละครับผม
กูได้อยากว่าหรอก
ลุงนพฝาก กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับเด้อช่องมาริโอ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ
โอ้
สวัสดีครับ